เนี่ยนี่ ลีลาลีลา เอาขาไปแย่กันแย่กัน ได้ไหวไหวจานฟันศอกไร้เข็มของเรา ต้องระวังให้ดี อย่าไปไว้ใจทางอย่าไปวางใจงูโอ้โหโอ้โห นี่เวลาจะชูคอเวลารบกวนชูคอต้องแผ่ไม่เบี้ย แผ่เบี้ยต้องอ้าปากสังเกตดูเวลาจะแลบลิ้นมาตลอดนะครับแลบลิ้นมาทำไมครับแลบลิ้นเพื่อฟังเสียงแล้วก็สัมผัสอากาศรอบข้างงูไม่มีหูใช่ไหมครับไม่รู้จักใครเป็นเจ้าของ ไม่สนละหมองูตายเพราะงูหรือเปล่าอาจารย์เหรียญชัย บี้เข้ามาไหม นะใหญ่เคลื่อนไหวช้าสังเกตดูด้วยครับงูไม่มีหัวแลบลิ้นมาตลอดครับเพื่อจะฟังเสียงสัมผัสอากาศรอบข้างจะจะซ้ายจะซ้ายจะซ้ายจะขวาจงอ้างจงอ้างจงจง ยังยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจงอางจงอางจงอางหนี อาจารย์เหรียญชัยไม่ยอมให้หนีสะกิดไปที่หลังนิดนึง สะกิดไปหลังนึงมานี่นะมาสู้กันหน่อยนะว่าผิดไรนะไม่ใช่เลยขอโดนหน่อยขอหน่อยขอหน่อยมากัดทางพี่มาหาทางเพ่มาเพ่มาเพ่มาเพ่ มาเน่มาเน่มาเน่อย่าซุกใส่กระเจ้าไหมล่ะเทวากันละอ่าชกกันมาอ๋อ พ่อจีเอาพ่อสักกันเมื่อย